คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน สวัสดีครับผม กีตาร์ เบสิก ดอท เน็ต นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าข้างในเพลงนะครับคู่ครองนะครับของคุณก้องห้วยไร่ที่ใช้ประกอบละครนะครับนาคีนะครับ ข้างในเพลงเนี่ยนะครับ เล่นอย่างไรได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วนะครับในส่วนของเพลงเนี่ย ในส่วนของเพลงนะครับหลักๆนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเขาจะ เริ่มเล่นนะครับด้วยเปียโนหรือว่าคีย์บอร์ดก่อนนะครับ หรือว่าเราก็อาจจะสามารถเล่นนะครับกีตาร์ในแนว picking ได้นะครับ ก็คือการเกานั่นเองนะครับ ในส่วนที่สองก็คือนะครับเป็นการตีคอร์ด นะครับนั่นเองนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นนะครับลักษณะนะครับการลง dynamic นะครับ แบบในรูปแบบของเปียโนนะครับ หรือว่าคล้ายๆกับเปียโนเนี่ยนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือสมมติว่าผมเล่นคอร์ด A ใช่ไหมครับ จับคอร์ด A อยู่นะครับ นะครับ ผมก็จะทำการดีดนะครับ สายที่ห้านะครับ แล้วก็สายที่หนึ่งกับสายที่สองพร้อมกัน นะครับ จากนั้นผมก็เล่นสายสามใช่ไหมครับ จากนั้นผมก็เล่นสายที่หนึ่งสายที่สองพร้อมกัน นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้จะเป็นการเล่นครึ่งห้องนะครับ การเล่นเต็มห้องก็คืออ่าเล่นสองรอบนั่นเองนะครับ นะครับ เล่นสายคู่ก่อนนะครับ ห้านะครับ แล้วก็สอง หนึ่ง สายที่สาม แล้วก็สายที่หนึ่งกับสายที่สองพร้อมกันครับ ดีดขึ้นมาตวัดขึ้นมาครับ อ่า ลักษณะนี้ นะครับ สองรอบก็เป็นหนึ่งห้องนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หรือว่านะครับใครไม่ถนัดก็จะนะครับเล่นในสไตล์การเกานะครับ โดยใช้รูปแบบการเกามาตรฐานก็ได้นะครับ ก็เล่นลักษณะของนะครับเบสนะครับ เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เบส อันนี้คือลักษณะของการ นะครับเกาเต็มห้องนะครับ ถ้าจะเล่นครึ่งห้องก็เบสสาม สอง สาม ลักษณะนี้นะครับ เบสสาม สอง สาม ถ้าเต็มห้องก็เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม นะครับลักษณะนี้นะครับ อ่ะอันนี้เราตัดถนัดนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับผมจะเล่นลักษณะการลง dynamic นะครับคล้ายๆกับการ เล่นเปียโนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เรามาดูท่อนแรกกันก่อนดีกว่านะครับท่อนแรกนะครับ คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใดนะครับจนไปถึงนะครับ ที่เฮาเว้าต่อกัน ในที่นี้ผมก็จะเล่น การลง dynamic นะครับคล้ายๆกับเปียโนนะครับ คำว่าเกิดขึ้นที่ใด สังเกตเห็นไหมครับว่าเวลา ตรงนี้นะครับคอร์ด A นะครับแล้วก็ C sharp minor เนี่ยอยู่ห้องเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็เล่น A ครึ่งห้อง C sharp minor ครึ่งห้องนะครับคำว่ารักเกิดขึ้นที่ใดนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ คำว่าเกิดขึ้นที่ใด อ่าเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ เกิดกับไผ นะครับมันบ่สำคัญนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่า F sharp minor กับคอร์ด E นะ ก็เล่นนะครับลักษณะเดียวกันนะครับ เกิดกับไผมันบ่สำคัญ นะครับลักษณะนี้นะครับ คำว่าฮัก คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ เห็นไหมครับ ครับลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับมันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลานะครับประกอบไปด้วยคอร์ด D นะครับแล้วก็คอร์ด E คอร์ด D นะครับเล่นเต็มห้องนั่นก็คือเล่นสองรอบนั่นเองนะครับแล้วคอร์ด E นะครับก็เล่นเต็มห้องก็คือสองรอบนั่นเองนะครับก็เล่นคอร์ด D ไปนะครับมันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ในส่วนของคอร์ด E นะครับเป็นตำแหน่งคอร์ด ท้ายๆนะครับ ของประโยคก็อาจจะนะครับเล่นแค่นะครับสายนะครับดีดสายที่หกนะครับ สายเบสใช่ไหมครับหรือว่าสายที่สี่ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ เบสก่อนแล้วก็สาม สอง หนึ่งนะครับแล้วก็ทิ้งจังหวะไว้ก็ได้เหมือนกันครับ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา อ่ะหรือว่าจะเป็นเบส เบสสามหนึ่งสองหรือว่าเบสสามสองหนึ่งอันนี้อ่าอันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับ นะครับประเด็นก็คืออ่าทิ้งจังหวะไว้อ่า การเวลาเวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ว่าสิผ่านมาดนปานใดตรงนี้นะครับ F sharp ตรงนี้เล่นเต็มห้องนะครับก็คือเล่นสองรอบ ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจ ที่เหลือนะครับตรงนี้จนไปถึง ท่อนนะครับ เฮาเว้าต่อกันเนี่ยนะครับเล่นนะครับครึ่งห้องครึ่งห้องหมดเลยนะครับประกอบไปด้วยนะครับ C sharp minor F sharp minor คอร์ด D คอร์ด E แล้วก็คอร์ด A เนี่ย นะครับเล่นครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องหมดเลยนะครับนั่นคือเล่นรอบเดียวนะครับ ในหัวใจบ่เคยร้างรานะครับ ในหัวใจบ่ในหัวใจบ่เคยร้างลายังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน อ่าในส่วนของ A นะครับตรงท้ายตรงนี้นะครับ A ตรงนี้นะครับจะเล่นนะครับลักษณะนี้นะครับอ่าเล่นเต็มห้องก็คือ ลักษณะการเล่นนะครับก็คือให้เราทำการเล่นนะครับก็คือเบส แล้วก็ สอง หนึ่งพร้อมกันอ่าเล่นสายคู่ไปก่อน นะครับ อ่ะ เริ่มจากนะครับการเล่นสายคู่ก่อน สายที่สาม นะครับแล้วก็ สอง หนึ่ง นะครับแล้วก็สายที่สาม นะครับจากนั้นก็เล่นสายคู่นะครับห้า สอง หนึ่ง นะครับ ยังจดจำนะครับยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน แล้วก็ทิ้งจังหวะไว้นะครับจากนั้นก็ไปขึ้นท่อนนะครับ เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล อ่า ตรงนี้นะครับ A เล่นครึ่งห้องนะครับ แล้วก็ C sharp เล่นครึ่งห้องนะครับ A C sharp นะครับห้องเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับห้องถัดไปก็จะเป็น C sharp กับ เอ เซเว่น อยู่ห้องเดียวกันนะครับ เอ เซเว่น ก็นะครับจับเหมือนคอร์ด A ธรรมดาแต่ว่าปล่อยนิ้วกลางนะครับอ่า เพราะฉะนั้นสายที่สามก็จะเป็นสายเปล่า นะครับลักษณะนี้ A C sharp C sharp เอ เซเว่น เมื่อสวรรค์แยกกายเราสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คงอยู่ อ่าตรงนี้นะครับคอร์ด D เล่นเต็มห้องนะครับ คอร์ด E ก็เล่นเต็มห้องอีกเหมือนกันนะครับ ก็คือเล่น D สองรอบครับ อ่าคอร์ด E เล่นสองรอบ อ่าหรือว่าจะเล่นนะครับ เบสนะครับเบสสาม สอง หนึ่งแล้วก็ทิ้งจังหวะไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับคอร์ด E เพราะว่า คอร์ด E ตรงนี้เป็นตำแหน่งท้ายของประโยคนะครับอ่าอาจจะทิ้งจังหวะไว้นิดนึงนะครับ เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ อ่าต่อไปนะครับ แม้ว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหูนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ F sharp ครึ่งห้องนะครับ E ครึ่งห้อง C sharp ครึ่งห้อง F sharp ก็ครึ่งห้องนะครับ อ่าเริ่มต้นจากนะครับ อ่า F sharp ก่อนนะครับ F sharp E C sharp minor F sharp minor นะครับ แม้ นะครับ แม้ว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหูนะครับ สีเคียงข้าง ให้ได้หู หัวใจยังคงเดิมอ่าตรงนี้นะครับสีเคียงข้าง D เล่นครึ่งห้องนะครับ ให้ได้หูนี่ก็คอร์ด E ก็เป็น ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ อ่ามาจบที่ A ทีนี้ A เนี่ยเล่นเต็มห้องนะครับ A เล่นเต็มห้องก็คือเล่นไปสองรอบ อ่าต่อไปนะครับ ในห้องถัดไปก็จะเป็นคอร์ด A นะครับแล้วก็คอร์ด เอ เซเว่น อยู่ห้องเดียวกันนะครับก็เล่น A ไปนะครับอีกรอบหนึ่ง อ่าเล่น A ครึ่งนะครับครึ่งห้อง อ่าก็คือหนึ่งรอบนั่นเองจากนั้น เอ เซเว่น นะครับ
ให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลาย
นะครับต่อไป ก็ไปสู่ท่อนนะครับอ่าน่าจะเป็นท่อนฮุก <laughs> ผมคิดว่าน่าจะเป็นท่อนฮุกอ่าท่อนนี้เพราะว่า เป็นท่อนที่เป็นไฮไลท์ของเพลงแล้ว อ่า
บ่มีอิหยังมาพังทลาย
D ตรงนี้ครึ่งห้องนะครับ E ก็ครึ่งห้อง
ความฮัก
C sharp ตรงนี้ครึ่งห้อง
เฮาสองลองได้
นะครับ F sharp ตรงนี้ก็ครึ่งห้องนะครับ
แม้ดินสลาย ยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
D ตรงนี้ เล่นเต็มห้องครับแล้วก็ E เมอ่า E ฮะคอร์ด E ตรงนี้ก็เล่นเต็มห้องเหมือนกันนะ D เต็มห้อง E เต็มห้อง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ
แม้ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
นะครับลักษณะนี้ไปนะครับต่อไปนะครับ
ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม
ตรงนี้นะครับคอร์ด D E C sharp minor F sharp minor เล่นครึ่งห้องกันหมดเลยนะครับ
ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม
อ่ะต่อไปนะครับอีกท่อนหนึ่งก็จะเป็นนะครับ ความปวดร้าว ที่เข้ามาเสริม บ่เคยคิดย่านนะครับ คอร์ด D ตรงนี้ครึ่งห้อง คอร์ด E ก็ครึ่งห้อง
ความปวดร้าวที่เข้ามาเสริม
อ่าเล่นครึ่งห้องไป
บ่เคยคิดยาก
พอย่านตรงนี้ปุ๊บ A ตรงเนี้ยนะครับก็เล่นไปครับเต็มห้องไปนะครับ อ่าจากนั้นก็เล่น A นะครับห้องถัดไปก็ยังเล่น A อยู่ดีนะครับ คุณจะเล่น A ไปนะครับหนึ่งห้องเต็มๆก็ได้นะครับ นะครับ เพลงมันก็จะดูทื่อๆไปนะครับ
บ่เคย คิดยาก
ลักษณะนี้ไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีการทิ้งจังหวะนิดหนึ่งนะครับเวลาคุณเล่นคอร์ด A นะครับ A ห้องแรกก็เล่นเต็มไปเลยนะครับ สองรอบ นะครับ A นะครับในส่วนของอีกห้องหนึ่งก็อาจจะดีดไปนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ทิ้งจังหวะไว้นะครับหรือนะครับอาจจะเป็นการดีดลง นะครับยังไงก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าให้มันมันมีการทิ้งจังหวะนิดหนึ่งฮะ อ่าลักษณะนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับ ต่อไปนะครับ
ในวันนี้
นะครับ
ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา
ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการตีคอร์ดแหละนะครับการตีคอร์ดนะครับถ้าเล่นเต็มห้องก็นะ เอาง่ายๆก็ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยน นะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนในลักษณะนี้นะครับเล่นเต็มห้องครับถ้าเล่นครึ่งห้องก็ ลงลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนเลย นะครับ ลงลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนนะครับ
ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา
นะครับตรงนี้นะครับ เล่น ครึ่งห้องครึ่งห้องกันหมดเลยนะครับโดยที่นะครับ ห้องแรกเนี่ยนะครับ A กับ C sharp minor อยู่ห้องเดียวกัน นะครับลักษณะการตีคอร์ดก็เป็น นะครับ ต่อไปห้องถัดไปนะครับก็เล่น C sharp กับ เอ เซเว่น อยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมครับ ลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับ คนที่เราตามหานะครับเป็นหยังจึงบอสมใจเนี่ยนะครับก็คือเล่น D เต็มห้องแล้วก็เล่น E เต็มห้องนะครับ เล่นเต็มห้องก็อย่างที่บอกนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนไป
คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ
นะครับ ต่อไปนะครับ
ให้ของท่าอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร
ตรงนี้นะครับ เล่นครึ่งห้องครึ่งห้องครึ่งห้องกันหมดเลยโดยที่ F sharp คอร์ด E อยู่ห้องเดียวกันต่อไป C sharp minor คอร์ด F sharp ก็อยู่ห้องเดียวกันไปนะครับ อ่า F sharp minor อยู่ห้องเดียวกันไป นะครับ
ให้ของทาอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่
อ่ะต่อไปคอร์ด D ตรงนี้เล่นเต็มห้องนะครับ
ขอเพียงแค่ ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
นะครับตรงนี้นะครับ ขอเพียงแค่เนี่ยเล่นเต็มห้องไปนะครับ คอร์ด E ตรงนี้เล่นครึ่งห้องนะครับ แล้วครึ่งห้องกับคอร์ดอะไรล่ะนะครับก็ครึ่งห้องกับคอร์ด A นั่นเองครับ E ครึ่งห้องกับ A ครึ่งห้องไปนะครับ
ได้ไหนก็รอเธอ
ครับ พอเล่น E ครึ่งห้อง A ครึ่งห้องปุ๊บเนี่ยนะครับต่อไปจะสู่นะครับเข้าสู่นะครับช่วง instru นั่นเองครับ instru ก็จากนั้นก็เล่น A สองรอบนะครับ เล่น A สองรอบก็คือเล่น A หนึ่งห้องเต็มๆนั่นเองครับขออภัยนะครับถ้าคุณจะนะครับ เล่นลักษณะการการลง picking ก็ เล่นสองรอบลักษณะนี้ อ่าใช่ไหมครับถ้าคุณตีคอร์ดก็ตีไปนะครับเต็มห้องอย่างที่แนะนำ จากนั้นก็ F sharp กับ E นะครับอยู่ห้องเดียวกันนะครับก็เล่นครึ่งห้องไป F sharp ครึ่งห้อง E ครึ่งห้อง ต่อไป C sharp ครึ่งห้อง แล้วก็ F sharp ครึ่งห้องใช่ไหมครับ F sharp minor เอ่อ C sharp minor F sharp minor ต่อไปคอร์ด D กับคอร์ด E อ่านี่ก็เล่นอย่างละครึ่งห้องกันอยู่ห้องเดียวกันนะครับ D E นะครับจากนั้นไปคอร์ด A นะครับนะครับคอร์ด A นะครับ คอร์ด A อ่า ห้องนะครับของคอร์ด A เนี่ยตรงนี้เล่นเฉพาะ A เต็มๆเลยนะครับเต็มห้องไปนะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับจะเป็นคอร์ด A กับ เอ เซเว่น อยู่ด้วยกันนะครับเล่นกันคนละครึ่งนะครับ นะครับจากนั้นไป นะครับ
บ่มีอีหยังมาพังทลายความหักของสองลงได้
นะครับ
ความหักเฮาสองลงได้แม้ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดจะ
นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ พอมาถึงท่อนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ในวันนี้เราเจอกันแล้วเขาจะมีการเล่นลักษณะของการ picking ครับในวันนี้
เราเจอกันแล้ว ยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่สมใจ
คำว่าสมใจเนี่ยเริ่มตีคอร์ดนะครับสมใจ
ให้ของเธออีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
นะครับอ่ะ เมื่อกี้นะครับเล่นขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอนะครับ E กับ A อยู่ห้องเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ นะครับห้องต่อไปนะครับก็คือเป็นในส่วนของนะครับ การเล่นนะครับ outro นั่นเองก็คือนะครับ เล่นคอร์ด D E อยู่ห้องเดียวกันนะครับ C sharp minor F sharp minor อยู่ห้องเดียวกัน นะครับ D E อยู่ห้องเดียวกัน A หนึ่งห้อง ตามด้วย A หนึ่งห้องแล้วก็จบเพลงไปนะครับผมลักษณะนี้นะครับ
ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
นะครับลักษณะนี้นะครับก็เป็นอันว่าจบเพลง นะครับประมาณนี้นะครับ หวังว่านะครับคงไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนไทยนะครับจงมีนะครับจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่นนะครับ ก้าวไปข้างหน้านะครับพร้อมๆกันนะครับ หวังว่านะครับ ทุกอย่างนะครับจะคลี่คลายและลงเอยไปด้วยดีในทุกๆเรื่องครับขอให้คนไทย มีความสุขแล้วก็สู้ๆครับอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับถ้าเป็น Facebook จะติดตามกันก็ facebook slash guitarbasic dot net นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท กีตาร์เบสิก ดอท เน็ต นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ ติดตามกันนะครับ ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผมก็จะพยายามทำนะครับให้เต็มที่เต็มความความสามารถของผมนะครับยังไงก็ขอบคุณครับ